สวัสดีครับ ผม thee thamas ม .ห้า/สอง เลขที่ หก ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงฮอร์โมนไทรอกซินกันนะครับ ฮอร์โมนไทรอกซินเป็นฮอร์โมนกลุ่มเอมีน ถูกสร้างที่เซลล์ C ใน thyroid follicle ของต่อมไทรอยด์ ไทรอกซินมีหน้าที่ควบคุมเมตาบอลิซึมต่างๆ ในร่างกาย เช่น การควบคุมการสลายสารอาหาร การควบคุมอุณหภูมิ และการควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย โรคที่เกี่ยวกับไทรอกซินครับ ก็จะมี cretinism ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากการขาดไทรอยด์ในวัยเด็กนะครับ โรคต่อมาคือ myxedema คือโรคที่เกิดจากการขาดไทรอยด์ในผู้ใหญ่ นอกจากนี้ในภาวะที่ร่างกายขาดไอโอดีน จะไม่สามารถทำให้สร้างไทรอกซินได้ และทำให้ ที เอส เอช จากต่อมใต้สมองส่วนหน้ามาสะสมในต่อมไทรอยด์มากเกินไป จึงเกิดเป็นโรค toxic goiter ครับ ขอขอบคุณที่รับฟังครับ